ถือให้ไหม
นี่ใบอะไรนะ
ตำลึงของพ่อ ตำลึงริมรั้ว ไม่ว่างเด็ดเก็บได้แค่นี้
สวัสดีนะครับเจอกัน ยามเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ ทานข้าวแล้วครับ เป็นคนทานข้าวเช้า อาหารเช้าเป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดนะของวันนะ ไม่ใช่กาแฟ <laughs> ไม่ใช่ชา แต่คืออาหารเช้า ผมไม่ดื่มชาไม่ดื่มกาแฟ ผมว่ามัน ไปสร้างภาระให้กับคนที่ต้องชง ดื่มบ้างเล็กน้อย มีวันที่อยากดื่มก็มี แต่ว่า ไม่ได้ดื่มเป็นเรื่องเป็นราว เช้าไม่เคยดื่มกาแฟ นี่ก็กินแกงเลียงใบ อะไรนะ
ตำลึง
ใบตำลึง
ตำลึง ตำลึงบ้านเรานี่แหละ ขึ้นอยู่ริมรั้ว
ตำลึงหลังบ้านครับบ้านเราเอง เยอะแยะไปหมดเลย เลียงกับไข่ เนี่ยวิธี ง่ายๆเลยนะ ใส่เกลืออย่างเดียวเลยกับหอม ทุบหอมลงไป โล่ง กินง่ายๆ เนี่ยถ้าเราปลูกตำลึงไว้นะ ปลูกครั้งเดียวตำลึงเนี่ย ปลูกครั้งเดียวจริงๆแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต มันจะงอกต้นใหม่ต้นใหม่มาเรื่อยๆอ่ะ และตำลึงมันก็ดีต่อสุขภาพ อันนี้ผัดปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึก ปลาหมึกกะเพราปลาหมึก
ผัดปลาหมึกครับ
เองนิดหน่อยกะเพรานิดหน่อย
ใช้กะเพรา ที่ปลูกกันนะ
พอดีไม่กล้าเก็บเยอะเก็บข้างนอก เมื่อวานเข้ามาฉีดปลวกไม่รู้โดนป่ะ แต่ข้างนอกไม่เขาไม่ฉีด
กุ้งหวานยังอยู่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไป NBT ต่อ 9 โมง ต้องรีบทานนะ ผมจะทานอาหารเร็วมาก ทานจนก็ทำไม่ทันอ่ะ มีไข่ด้วย
ไข่ดาวกินกับปลาหมึก
ไข่ดาว กะว่าจะไม่กินเพราะว่า ในตำลึงนี่มันมีแล้ว ยังมีไข่อ่ะ จะเห็นว่าผมไม่ใช้ช้อนกลางนะ เหตุผลเพราะว่าผมทานคนเดียว ที่บ้านจะแบ่งกันหมดเลย ของใครของมัน นุชเขาตื่นก่อนผมประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาเตรียมอาหารเช้าให้ ส่วนผมเนี่ย จริงๆก็ตื่นพร้อมกันแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลุกจากเตียง ตื่นปั๊บก็เปิดมือถือ ทำงานก่อน ตี 5:30 6 โมง ถึง 6:30 ทำงานบนเตียงทำงานผ่านมือถือเนี่ย หนึ่งก็คือตอบคำถาม ท่านที่ถามเข้ามาทาง Facebook ตอบคำถามแต่เช้า สองทำรันดาวรายการ พอไปถึงรายการผมก็เสร็จแล้ว ก็ไปถามน้องทีมงานว่ามีอะไรเพิ่มเติมเท่านั้น ผมเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ชอบทำอะไรเอง กับเรื่องร้องทุกข์เองคุยเอง ตอบเอง ไม่ต้องใช้แอดมิน เราอยากรู้ปัญหาเขาเราก็ต้องคุยกับเขา ไม่ใช่มีคนเล่าให้ฟัง ถ้าคนเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ว่าคนที่โทรมาหรือคนที่ เข้ามาในรายการนะเข้ามาทาง Facebook ผมนะ คนเล่าให้ฟังอย่างโน้นอย่างนี้ผมจะไม่คุยด้วยนะ ผมขอต้นตอ เพราะว่าการเล่าต่อๆกันมาเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปโดยธรรมชาติ จากนกตัวเดียวเป็นนกสองตัวนกสองตัวเป็นนกสามตัว สุดท้ายนกเป็นฝูงเลยทั้งที่เริ่มต้นจากนกตัวเดียวเอง งั้นเราคุยกับเจ้าของเรื่อง คนที่เขามีปัญหาโดยตรงแล้วก็มีปัญหาเลย ตอนนี้จากเรื่องที่เรา แนะนำชาวบ้านนะ ว่า เมื่อมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องทำอย่างไรเนี่ย ทีนี้เราก็ดูเป็นรายๆไปว่า คนที่กำลังถามเราเนี่ยเขาทำได้ไหมทำเป็นไหม ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นเราก็จูงมือพาไปหาหน่วยงานประสานให้ ทีนี้หลายคนพอเห็นอย่างนี้ปั๊บก็ส่งเรื่องให้เราทำให้หมดเลย เดี๋ยวคุยให้กับคุยไฟแนนซ์ให้หน่อยคุยกับข้าราชการให้หน่อยคุยหน่อยบอกไม่ไหวครับทำไม่ได้ ทำแค่เป็นตัวอย่าง หรือถ้าคนที่อ่อนแอเราก็จะช่วยสุด แต่ว่า ให้เราช่วยคุยกับคนทุกคนไม่ได้ครับ บางท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังเอ้าทำไมไม่ช่วยอ่ะ ผมบอกว่า ผมเป็นคนชี้ทางออกบอกทางไปนะไม่ใช่จูงมือพาท่านเดินไปตรงไหนต่อไหนนะ ผมทำงั้นไม่ได้ แล้วผมอาจจะช่วยได้ไม่กี่คนถ้าช่วยแบบนั้นนะ สำคัญคือผมทำไม่ได้ด้วย ผมทำอยู่คนเดียวเวลาผมตามเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมตามผมเองนะ มีทีมงานช่วยคนหนึ่งช่วยตาม ก็ผมมอบให้เขาทำบางเรื่องเท่านั้น ไปใช้มากก็ไม่ได้ ใช้มากงอแง บ่น ผมก็ทำบางเรื่อง เรามันไม่เหมือนกันเนาะ เรา ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำเอง ไม่ต้องสนใจคนอื่นก็ช่วยมาช่วยเรื่องเขา หมดพอดีเลย แกงเลียงชามนี้หมด เกลี้ยงเลย ขออนุญาตซดนะ เนี่ยที่เขาเรียกว่ายกซด ไข่หนึ่งฟอง ตำลึงหนึ่งกำมือ ต้มน้ำ ให้เดือด ทุบหอมลงไป ใส่เกลือลงไปหน่อย
พริกไทยด้วยพริกไทย
แล้วก็พริกไทยร้อนๆแล้วก็ ตีไข่ลงไปให้แตกคน ตำลึงลงใส่ลงไปขึ้นมาปั๊บกินแกงเลียง แค่นี้แหละครับ อยู่ได้แล้วครึ่งวัน บ้านผมนี่ซื้อน้ำขวดกินนะ มีคนเมื่อวานมี น้องเขาเห็นใน ไลฟ์สดเมื่อวานว่าผมใช้น้ำขวดแกก็บอกว่า ทำไมไม่ซื้อเครื่องกรองน้ำ
มีแต่มัน
เพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองเยอะถ้าใช้ซื้อน้ำขวดมาทานเนี่ย ผมเห็นด้วยกับพี่นะ ขวดถึงอย่างน้อย4 บาท4 ถึง 5 บาทต่อขวด ก็กินมาหลายปีแล้ว ทีนี้เครื่องกรองน้ำก็มี แต่ว่า แฟนเขาไม่ชอบ ก็จะซื้อน้ำขวดมากินเอากินก็กิน
เครื่องกรองน้ำใช้ได้แค่6
เอาตามที่ชอบ
เดือน
<laughs>
ต้องเปลี่ยนไส้กรองเอง
อย่าไปเถียงแม่บ้านนะอย่าเถียงแม่บ้านเถียงไม่ได้ เรามีหน้าที่กิน หาตังค์ให้เขาได้ก็หาตังค์ให้เขา หาไม่ได้ก็ขอเขา ขอไม่ได้ก็ขอ <laughs> ไม่เหมือน ATM อย่าเถียงแม่บ้านเถียงแม่บ้านมีแต่อดกับอด นะ เขาทำอะไรคือเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เรานี่ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เราแต่บางครั้งเราว่ามันไม่จำเป็นอ่ะทีนี้ถ้าเราไปแย้งเขามันก็ไม่ได้ เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ใช่ไหมครับ <laughs> เขาเป็นคนตัดสินใจก็ต้องให้เขาทำแหละแต่ถ้าเรื่องนอกบ้านนะอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอะไรก็อย่ามายุ่งกับผม ต้นไม้ใบหญ้าโน่นนี่นั่นอย่ามายุ่งเลยผมไม่ให้ยุ่ง เพราะว่าเขาก็ไม่ควรยุ่งอะนะ เพราะบางทีมันดินมั่งโคลนมั่งกิ่งไม้มั่งต้นไม้มั่งสารพัดแล้วเขาก็ไม่เหมือนเรา เขาคนเมืองเราคนบ้านนอก เสียงเพื่อนบ้านพี่โมด เสียงเพื่อนบ้าน ข้างบ้านเป็นผู้พิพากษา เป็นผู้พิพากษา ก็เป็นน่ารักครับ เป็นคนน่ารัก ท่านผู้พิพากษา มาก็พี่น้อมพี่น้อมพี่น้อม <laughs> บางทีเห็นพี่น้อมอยู่ในโทรทัศน์ใส่สูท ผูกไท ออกทีวีพูดจาดีมีเหตุผล พอกลับมาบ้านปั๊บเห็นพี่หนอมปีนต้นมะม่วงอยู่นั่นนะนุ่งเกงขาสั้นเสื้อก็ไม่ใส่เอ้าแล้วยังไงเนี่ย <laughs> นี่แหละชีวิตของคนเรานะไอ้ที่เห็นออกทีวีดูดีเปลือกนอก ไม่ใช่แก่นไม่ใช่ของแท้เป็นเปลือกเป็นกระพี้ ของแท้นี่อย่างเงี้ยของแท้ อาบน้ำทาแป้งหน้าขาวอยู่บ้านเนี่ย ก็ทำอะไรก็ทำ นุ่งกางเกงนอนตัวใส่เสื้อยืดตัวหนึ่ง นั่นแหละคือตัวตนคือชีวิตของเรากินอยู่ยังไงเนี่ยก็กินอยู่อย่างนี้กินอยู่อย่างเรียบง่าย นี่ เนี่ยกุ้งหวานแม่ส่งมาให้เนี่ย ไข่เจียวไม่กินวันนี้ไข่ดาวไม่กิน นะครับ ก็ไม่ต้องกินเยอะอาหารมื้อเช้าเช้าผมจะไม่ทานเยอะนะก็ทานพอทำงานได้ ถึงเที่ยงแล้วเสร็จรายการเที่ยงแล้วก็กลับมานะครับ วันนี้ขอ ทำน้ำพริกกันแล้วกันนะ
วันนี้จะทำข้าวยำหรือน้ำพริก
โอ้ข้าวยำก็ได้
ข้าวยำเนาะ
เดี๋ยวทำข้าวยำ
ว่าไปเก็บใบพะโหม
วันนี้เที่ยงเนี่ยจะทำข้าวยำปักใต้แต่ว่า เครื่องมันไม่ครบนะแต่ว่าพอได้
ครบแน่มีใบชะพูผักพะโหมไง
เพราะว่า ชะพูพะโหมใบยอแต่ขาดใบขมิ้น
ใบขมิ้นมีค่ะตรงเนี้ย
นี่ใบขมิ้นมี ทั้งนั้นก็ขาดใบข่าเพราะว่าข่าผมไม่ได้ปลูกช่วงหลังเนี่ย
อ๋อกินไม่หมดหรอกผักเยอะ
ก็เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้พบกับ ผมจะลอง ทำพิเศษนะ ข้าวยำวันนี้เดี๋ยวพิเศษ
พ่อมาถึงแม่ก็ตำพริกเสร็จแล้ว
เดี๋ยวตอนเที่ยง ทำเครื่องไว้ก่อนนะตำเครื่องไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเครื่องข้าวยำเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะไปทำเองไปเก็บเอง
มารอ ไปเก็บเองนะ ตำเครื่องแกงไว้ก่อนนะ
ตำเครื่องแกงทำน้ำเคยไว้นะราด
อือฮึ
ทำรอไว้ นี่วันนี้สั่งเมนูจะทำข้าวจริงๆนี่เขารู้ใจมากเลยนะว่าจะทำข้าวยำวันนี้ คือเมื่อวานนี้ผมคิดไว้แล้วว่าคือวันนี้จะทานข้าวยำเพราะว่า จะกินแบบปกติปกติเนี่ยมันก็ซ้ำมันนะ
อืม
นี่พอถามว่าทำแล้วบอกจะทำข้าวยำเนี่ยคนเขารู้ใจนะเหมือนอ่านใจออกนะ อย่างเงี้ยลำบากเลยผมอะ ถ้าเล่นว่าเขาอ่านใจออกนี่ก็ลำบากเลยทำอะไรไม่ได้ <laughs> นะโอเค เดี๋ยวเจอกันหน้าจอ NBT 9 โมงนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาสังคมกันต่อไป นะครับมีหลายเรื่องหลายราวที่จะพูดจะจาจะคุย นะครับเดี๋ยวเจอกันนะขอบคุณนะครับ ใช้เวลา15 นาทีเดินทางถึง